สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะวันนี้ล็อกกิ๊กก็จะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของสามเซียนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของซองสุวรรณเจตาพารวยแล้วก็ของอเพชร สำหรับมื้อนี้วัน วันพุธเนาะวันพุธที่สิบแปดเจอกันตอนเช้าๆอีกเหมือนเดิมคือเก่านะคะเมื่อคืนก็เจอกันรอบดึกยามมื้อเช้าก็เจอกันตอนเช้าๆเนาะ อ่า ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะ เรากิกกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณ เจตาพารวย แล้วก็อเพชรนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคนใหม่เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เปิดใจ เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามใหม่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้จั่งใด ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีกเหมือนเดิมเด้อค่ะสำหรับบ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ ให้ให้โอกาสสละเวลามาเบิ่งตัวเลขแนวทางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะ ต่องวดของซองสุวรรณ สำหรับตัววิ่งตัวรูดสองตัว หกหางบ่ว่าสิเป็นของซองสุวรรณของเจตาพารวย ของอเพชรเนาะค่ะเฮาตามติดบ่พลาดกันเนาะ อย่าลืม อย่าลืมรอเบิงอย่าฝ่าวเลี่ยนผ่านนะคะ เบิง สำหรับเซียนๆเปิดใจลองดูเนาะเผื่อชอบเซียนไหนก็จัดเซียนนั้นนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้เอาไปลุ้นกัน พอเป็นแนวทาง สำหรับซองสุวรรณเจตาพารวยแล้วก็อเพชรไปเบิงตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของซองสุวรรณซองสุวรรณเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นอ่างวดนี้หลุดไปเนาะค่ะสำหรับแนวทางของซองสุวรรณ ตัววิ่งตัวรูด สองตัวมาตัว บ่ผ่านเนาะค่ะสองตัวหกหางสามตัวงวดนี้หลุดไปเนาะสำหรับแนวทางของเพิ่น หลุดไปหนึ่งงวด งวดที่แล้วเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ รูดทั้งบนทั้งล่าง เข้าไปที่วิ่งรูดแล้วก็งวด งวดก่อนหน้านั้นวันที่สิบเอ็ดเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็วิ่งรูดทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางของซองสุวรรณเข้าสองงวดติด วันที่เก้า จะเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ สองงวดติดแล้วก็วิ่งรูดบ่พลาดเนาะไม่พลาด สำหรับแนวทางของซองสุวรรณเนาะ งวดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากะ เลยหลุดไปเนาะเอาใหม่สำหรับ คนที่กำลังติดตามรอคอย ตามงวดนี้ใหม่ สำหรับแนวทางของซองสุวรรณ งวดนี้ใหม่นะคะซองสุวรรณลาวพัฒนานะคะวิ่งรูดมีเจ็ดกับเก้า สองตัวหกหางมีเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้าสำหรับเลขเปิ้นเพิ่นก็จะมีเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวสี่หางมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองหางมีอยู่สี่หางมีเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดห้าเก้าห้าเนาะ แล้วก็สามตัวสองหางนี่ ที่เน้นเจาะ แคปหน้าจอค่ะสำหรับแนวทางของซองสุวรรณใครที่ยังรอคอยแล้วก็ยังติดตามเพิ่นอยู่ กราบขอบคุณขอบคุณแทนของซองสุวรรณเนาะ กราบขอบพระคุณแทนเพิ่นแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ยัง เข้ามาเบิ่งมา ตามแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะแคปหน้าจอไปต่อของเจตาเนาะค่ะเนาะ เจตาพารวย งวดนี้พารวย หลุดไปเนาะค่ะสำหรับวันวันที่สิบหกวันจันทร์ที่ผ่านมา หลุดไปหลุดไป งวดที่แล้วเพิ่นเขาวิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดเก้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็เผื่อใครเผื่อมานเผื่อปังแล้วก็หลุด หลุดสองงวด หลุดไปสามงวดหลุดสามงวด งวดนี้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะทั้งบนทั้งล่าง สำหรับสองตัวเนาะเข้าที่ล่างตรงๆแบบบ่ต้องกลับสำหรับวิ่งรูดกับเขาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของเพิ่นสำหรับของเจตาพารวย หลุดไปสามงวด แล้วก็มาเข้า อันงวดนี้ก็หลุดไป ไปต่อแนวทางใหม่กันเลยค่ะ แนวทางใหม่เลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะเนาะ สำหรับแนวทางของเจตาพารวยลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะมีเจ็ดกับสาม สองตัวหกหางมีเจ็ดสาม สามหนึ่งเจ็ดสอง สามสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะคะ เน้นเจาะที่สี่หางเหมือนเดิมเจ็ดสามสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามศูนย์เลขเบิ้ลมีเจ็ดเจ็ดกับสามสามสามตัวสี่หางมีเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามสองเจ็ดสามศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ เน้นเจาะสองหางนี้สำหรับสามตัว ฝากเป็นอีกหนึ่งแนวทางของเจ๊ตาพารวยไผมากกระจัดเนาะ เจ๊ตาพารวย สำหรับแนวทางต่อ ไปต่อที่อเพชร อเพชร อเพชร ก็หลุดไปนะคะสำหรับงวดวันจันทร์ที่ผ่านมา วิ่งรูด ตัวเน้นตัวเจาะ หลุดไปไม่ผ่านเนาะ จับคู่ให้มาหาหกออกสี่หกนะคะ หลุดไปเกินไปแต้มหนึ่ง เกินไปหนึ่งแต้มสำหรับของอเพชร ให้ห้าหกออกสี่หกนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่น ของอเพชรไปต่อไปต่อ มาเบิ่งงวดนี้ว่าของเพิ่นสิมานสิเฮงสิปัง ของอเพชรลาวพัฒนาวิ่งรูดก็มีแปดกับสอง สองตัวหกหางมีแปดห้าสองเจ็ดแปดสี่สองแปด แปดสามแล้วก็สองหก เน้นเจาะที่สี่หางนะคะมีแปดห้าสองเจ็ดแปดสามแล้วก็สองหกเลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมีแปดแปดกับหกอ่าสองสอง สามตัวสี่หางมีแปดสองเจ็ดแปดสองห้าแปดแปดสองแปดสองหกค่ะ เน้นเจาะอยู่สองหางนี่เนาะแปดสองเจ็ดแปดสองหก สำหรับแนวทางของอเพชร เพิ่นให้มาว่างจากงวดแล้วเนี่ย งวดนี้งวดที่สี่เนาะ งวดที่สี่ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังงวดแรกเข้าไปที่แต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ วิ่งห้า วิ่งห้าได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะถ้าวิ่งแบบบ่ต้องกลับ ให้มาหาสี่ออกห้าเออให้มาหาสามออกหาสี่ หลุดไปหนึ่งแต้ม อันนี้ก็หลุดไปเนาะงวดที่สอง งวดที่สามเพิ่นก็หลุด อ่าเบิ่งค่ะเบิ่ง เบิ่งงวดนี้เนาะค่ะขอให้ปังขอให้มานขอให้เฮงสำหรับแนวทางของอเพชร คืนนี้ลุ้นกันสองทุ่มครึ่งสำหรับลาวพัฒนาไปลุ้นไปเฮงไปมานไปปังกันเนาะค่ะ เพราะว่าสิเป็นของ เจตาพารวย เจตาพารวยอเพชร แล้วก็ซองสุวรรณนะคะซองสุวรรณอ่าแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับโชคดีมีชัยมันๆเฮงๆปังๆ ขอ ให้โชคดีมันๆเด้อมื้อแลงทุกๆท่านที่เบิ่งคลิปขอให้โชคดี สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ